นะ คนนั่งป้ายรถเมล์เต็มเลย ดูนะ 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 ปั๊บเป๋าตังค์หล่นแล้ว หล่นแล้ว มีใคร กระเป๋าตังแล้วกระเป๋าตังแล้วเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระเป๋าตังแล้วอ้าวเอาละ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 เอาโปรยุงนะครับ วันนี้เรามีภารกิจนะครับ ไปทดสอบจิตใจคนจนเหมือนเดิมนะครับอ่ะนี่ขอแนะนำนะ นี่คือไอ้เบนซ์ไอ้เบนซ์เป็นครีเอทีฟถูกไหม
ครับผม
คราวก่อนเบนซ์พี่ให้น้องทำอะไร
แต่งตัวเป็นคนจน
ปลอมตัวเป็นคนจนนะครับ แล้วก็ลงไปทดสอบจิตใจ ลงไปขอเขากินข้าว
ใช่ครับขอเขากินข้าวครับ
ลงไปนะครับ แล้วก็ไปทดสอบจิตใจ มีคนมีน้ำใจเต็มเลย
ครับผม
นะครับ แล้วมีคนดูคลิปเราเนี่ยนะครับโอ้โห คนกดไลค์ห้าหมื่นคน
ห้าหมื่นคน คนดูเป็นแสนครับ
โอ้โห คนดูเป็นแสนฮะ แสดงว่ามึงเนี่ยบทบาทการแสดงได้
ได้ครับ
เล่นเป็นคนจนได้
ได้ครับใช่
เอางี้เดี๋ยวจะปลอมเนี่ยหน้าตอนนี้ยังหล่ออยู่
โอเคครับ
ดูเหมือนแบบคนจบด็อกเตอร์ โอ้โห
ครับ
นี่นี่ดูนะฮะ นี่รองเท้าหล่อนะครับ ตอนนี้เด็กเป็นเด็กวัยรุ่นอยู่ เดี๋ยวจะให้เบนซ์ไปแปลงโฉมแป๊บหนึ่งนะครับในห้องน้ำแล้วออกมา
ครับผม ได้เลยครับ
ขอจนที่สุดเท่าที่มึงจนได้
ได้
โอเคมาถ้ามึงแต่งตัวไม่จน เดี๋ยวกูจะเอาเอาขี้เถ้าเฮียทานทานหน้ามึงให้จนเข้าใจเปล่าแหวนเหวินแว่นตาถอดออก โอเคนะ
ได้ครับ ครับ
ไปแต่งตัวเอ้ยเร็ว มึงแต่งตัวเป็นคนจนนานเหลือเกินเร็ว
เสร็จแล้วครับ
แต่ยัง
เสร็จแล้วครับ
ไม่เสร็จกูจะพังประตูเข้าไปมาเปิดอายอายให้แต่งตัวเป็นคนจนอาย เออ ดูฮะ โอ้โหนี่หัวจรดเท้า เอ้ยได้อยู่ เสื้อก็ดูจนนะ เสื้อเก่าแต่กางเกงนี่ดู <laughs> โอเคได้อยู่ สภาพน่าจะดีกว่าเดิมไหนลองทำแบบว่าพี่ครับผมไม่มีเงินกินข้าวขอดิ
พี่ครับ ผมหิวครับ ผมหิวครับ
โอ้โหเฮียอยากให้เงินมาเลยอะ <laughs> ทำไมรู้สึกมันจนเลยอยากให้เงินมาเลยอะเฮ้ยไหนว่าได้อยู่ เดี๋ยววันนี้จะต้องไปตีบทให้แตกนะครับ ว่าแต่ภารกิจเป็นอะไรเดี๋ยวไปดูหน้างานไป นี่คือตรงเนี้ยคือคือป้ายรถเมล์
ครับผม
ป้ายรถเมล์ตรงนี้ work มากนะ ที่จะทดสอบจิตใจคน มีพี่น้องคนที่แบบกำลังลำบากอยู่แน่นอน พี่อยากทดสอบจิตใจคนนะครับ
ได้ครับ
วิธีการคือนี่กระเป๋าตังค์
ครับผม
นี่คือกระเป๋าตังค์นะครับ ข้างในไม่มีเงิน ข้างในไม่มีเงิน แต่มึงจะต้องเดินไปเนี่ยในสภาพจนๆอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วมึงแกล้งทำกระเป๋าตังค์ตกเขาจะหยิบกระเป๋าตังค์มาคืนเราไหมนี่คือสิ่งที่เราทดสอบจิตใจโอเคเปล่า
ได้รับทราบ
ทิ้งกระเป๋าตังค์เนียนๆ
ครับผม
แล้วเดี๋ยวใครหยิบกระเป๋าตังค์ให้ตะโกนเรียกพี่
ได้ครับ
โอเคป่ะ โอเคนะ ไปเนียนๆ คิดว่าคิดว่าไม่ใช่คนจนธรรมดานะ น่าจะเป็นภัยสังคมด้วย โอเคดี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 โอเคเดินไปแล้วเดินไปแล้วเดินไปแล้ว อ่าโอเคโอเค สภาพใช้ได้อยู่นะครับมาแล้วมาแล้ว ดูนะ คนนั่งป้ายรถเมล์เต็มเลย ดูนะดูนะดูนะ ปั๊บเป๋าตังค์หล่นแล้ว หล่นแล้ว มีใคร มีใคร มีใครลงมา
ป้า
ป้า ป้า ป้า
ก็ได้
เฮ้ย ป้า
เขาเรียกแล้วพี่
โอเค ป้าเรียกแล้วนะ โอเค ไปไปไป คนมีน้ำใจแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเราเอาของมาให้คนดีกว่า คนไหน ป้าคนไหน ป้าคนไหนนำทางไปเลย
เอาคนนี้ครับเอาคนนี้
คนไหนคนไหนป้าครับ
หือ
ทำไมไม่อกี้ป้าถึงให้เขาเก็บของให้เขา
ก็ของเขาหล่นเราก็บอกเขาว่าของเขาหล่นไง
เออของเขาหล่นแล้วเก็บให้เขาเลยเหรอ
จ้ะ
ครับแล้วทำไมไม่เก็บไว้เองอ่ะ
ไม่เอา
ทำไมอ่ะ
<laughs> ไม่ใช่ของป้า
ไม่ใช่ของเราเนอะ
จ้ะ
ป้ามีน้ำใจกับกับน้องชายผม โอเค ขอโทษที่ต้องมาทดสอบจิตใจนะครับ อยากทำให้คนเห็นว่าคนไทยอ่ะ คนที่มีน้ำใจยังมีอยู่ ขอให้คนดีๆแบบนี้นะครับ
นะสภาพงานนะครับ
มีเยอะๆนะครับ ป้า
จ้า
ขอบคุณนะครับเอาไหว้ป้า
ขอบคุณครับสุขภาพแข็งแรงนะครับผม
ไหว้ป้า ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับลุงครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ไปแล้วครับไปแล้วครับไปไปไปต่อ เฮ้ยมึงเห็นนี่เปล่านี่ร้านร้านนี้เห็นเปล่าหน้าเซเว่น มีคนเดินผ่านไปผ่านมานะ เดี๋ยวจะดูนะ คนผ่านไปผ่านมาหน้าเซเว่นนะ แล้วก็มีร้านเคฟกับ ตอนนี้นี่เห็นเปล่าร้านขายเคฟกับมึงเห็นนี่เปล่าร้านขายลอตเตอรี่
ครับ
อ่ะเดี๋ยวมึงดูนะ มึงแกล้งเดินไปเดินมาแล้วหาช่วงที่คนชุลมุนเยอะๆเยอะๆทำให้เขาเห็นเลยนะว่ากระเป๋าตังค์ตกเข้าใจป่ะแล้วมึงเดินหา สุดท้ายใครหยิบกระเป๋าตังค์มาให้มึง มึงทำเป็นเดินหานะ
ได้ครับ
สุดท้ายใครหยิบกระเป๋าตังค์มาให้มึง มึงตะโกนเรียกกู เดี๋ยวกูเอาจากรถไปเลย โอเคเปล่า
ได้ครับ
เอาให้เนียนที่สุดไอ้ภัยสังคม เอาให้เนียนที่สุดเดี๋ยวดูนะฮะ พี่น้องดูนะฮะ ไปช้าๆเนียนๆนะได้เปล่าไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ค่อยๆค่อยๆดีนะฮะ เห็นไหมฮะ ไปเดินดูนะฮะ นี่ภัยสังคม ไปเดินดูอ่าสลากก่อนอ่าโอเค ดีดีด้อมด้อมมองมองด้อมด้อมมองมองเดินผ่านร้านเคฟนี่แหละ คนนี้แหละ ที่เราจะทดสอบจิตใจคนนี้แหละอ้าวเอาละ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 ให้เขาเดินไปเก็บ อะไรเฮ้ยเอามาแล้วเอ้ยเร็ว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 เอาไป เจอแล้วเอาของกล้อง สวัสดีฮะ พี่ชื่อว่าอะไรฮะ
ชื่อเมย์ค่ะ
น้องเมย์แม่ชื่ออะไร
แม่ชื่อป้าเงี่ยมค่ะ
ป้าเงียมมาเลยทั้งคู่เลย ขายเคฟนะครับ ขายเคฟญี่ปุ่นในซอยแถวบ้านผมเองพัฒนาการ 38 พี่เมย์มีน้ำใจเมื่อกี้ป้าเป็นคนเห็นใช่ไหมฮะ
ค่ะ
จ้า
ขอเห็นหน้าแม่ลูกคนมีน้ำใจหน่อยได้ไหมป้าชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าเสงี่ยมค่ะ
ป้าเสงี่ยมกับ
น้องเมย์ค่ะ
น้องเมย์โอเคสองคนนี้นี่ คนนี้เป็นคนเห็นกระเป๋าตังค์ตกกับคนนี้
จ้า
เป็นคนเก็บค่ะ
รู้ไหมว่าเราถ่ายรายการอยู่
ไม่รู้
ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้เลยใช่ป่ะไม่รู้เลยเนาะ
ไม่รู้
โอเค แล้วเห็นกระเป๋าตังค์เขาตก
จ้า
แล้วก็เลยทำไง
ก็บอกเรียกเขาค่ะแต่น้องไม่ได้ยินก็เลยให้ลูกไปเก็บให้เขา
เรียกเขา มันได้ยินแต่มันแกล้ง
อ๋อ
มันจะทดสอบจิตใจไง เข้าใจเปล่าโอเค
เออเลย
ดังนั้นในเมื่อแม่กับลูกคู่นี้เป็นคนดีผมขออย่างนี้ได้ไหม
จ้า
ไปหลังรถผมได้ไหมไปท้ายรถผมนิดนึง
ได้ค่ะ
ไปท้ายรถผมนิดนึงถามก่อนนี่กี้อะทำไมต้องเก็บเป๋าตังค์ให้เขาทำไมต้องเก็บเป๋าตังค์ให้เขาเราเก็บไว้เม้มเองก็ได้
ก็ ไม่ค่ะ กระเป๋าเงินคนไหนหายมันก็จะลำบาก
เออ
เพราะว่า ทุกคนเราหาเงินก็ยากด้วยต้องการใช้กันทุกคน
อ๋ออ๋อ อ๋อ
แต่เราก็พอมีอยู่เราก็ไม่ค่อยอยากเอาของเขา
มันเงินของคนอื่นเขาไม่ใช่เงินเราใช่ป่ะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
เราก็เลยช่วยเขาดีกว่าป้าเงียมถูกไหม
ใช่ค่ะ
อ่าน้องเมย์แล้วน่ารักมากเดินไปเดินไปคืนเขาเลย
ค่ะ
น่ารักมาก แม่กับลูกที่ดีอย่างนี้ มาท้ายรถผมเนี่ยมีของขวัญอยู่ เปิดมาเจออะไรเอาไปเลยคนละอย่างโอเคเปล่า
จ้า จ้า จ้า
ป้าเงียมพร้อมนะหนึ่งสองสามนี่ป้ามีซอสง่วนเชียงเนาะมีข้าวสารนะ
จ้า
มีเครื่องกรองน้ำ
จ้า
มีเตาแก๊ส
โอ้เตาแก๊ส
นี่แล้วก็มี เตาเอเจเตาไฟฟ้า
โอ้เตาไฟฟ้า
มีหม้อหุงข้าวด้วย อ่า ดูนะ ป้าเอาอะไร
เตาแก๊ส
เตาแก๊สไม่เอาเตาแก๊สไฟฟ้าเหรอ
อืมไม่ ไม่เอาอันเนี้ย
เอาเตาแก๊สอันไหน
เตาแก๊ส
อันนี้ใช่ไหมที่อยากได้
จ้า
นี่เลยนะครับ อ่า เดี๋ยวให้ป้าดูนะ ผมเปิดให้ป้าดู อันนี้คือเตาแก๊ส
จ้า
ป้าสมควรได้สิ่งนี้ เอาเตาแก๊สไปครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ป้าครับ ป้ามีน้ำใจมากๆ ผมไม่ยอมให้แค่นี้ ในเมื่อน้องเมย์เป็นคนดี ที่อยากมอบให้น้องเมย์เอาไปให้แม่ด้วย เอาข้าวสารไป
ขอบคุณค่ะ
เอาข้าวสารไปห้าโลนะครับ แล้วก็พี่แถมซอสง่วนเชียงให้โอเคนะ
ขอบคุณค่ะ
เอาไปทำกับข้าวกินที่บ้านอ่าโอเค ถือไปเลย สิ่งที่ป้าได้อะมันคือป้ากับน้องเมย์ควรได้ เพราะอะไรรู้ป่ะเพราะคุณมีน้ำใจกับคนอื่น
ค่ะ
ที่ผมมาทำแบบเนี้ยนะครับผมขอโทษด้วยที่ผมต้องมาทดลองจิตใจคนเนี่ยทดสอบจิตใจคนเนี่ยเพราะอะไรรู้ว่า
จ้า จ้า
อยากจะให้คนเห็นว่าเฮ้ยคนไทยอ่ะบนโลกเนี้ยเฮ้ยเขามีน้ำใจนะ
ค่ะ
จ้า
เงินตกกระเป๋าตังค์ตกเขาก็เก็บให้เข้าใจป่ะไม่คิดจะเอาไว้เอง
จ้า
ค่ะ
จ้า
ดีมากน้องเมย์ดีมากป้าเงียม
จ้า
ขายดีๆเฮงๆนะ
ค่
จ้า
โอเค
ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ ยังไงก็ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าการแอบถ่ายแคนดิดทดสอบจิตใจแบบนี้นะครับเราต้องการจะสะท้อนให้เห็นน้ำใจคนไทย ผมอยากให้คลิปคลิปนี้นะครับสะท้อนให้คนตระหนักและมีน้ำใจให้กันนะครับไม่ได้มีเจตนามาจับผิดใครใดๆทั้งสิ้นนะครับฝากไว้ด้วยครับ พี่น้องชาวไทย